สวัสดีครับพวกผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ สามสิบสอง ในบทที่สองนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วหอดาวตกของเราก็กำลังถูกตำหนักเจดพูดบุกเข้ามานะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
指缝中的光点燃了梦魇，一路赤焰为谁点着？
บทที่สอง ศัตรูฉกาจมาถึง เหนือยอดเขาศิษย์หอดาวตกทั้งหมดล้วนลุกขึ้นยืนแหงนมองท้องนภาไกลลิบอย่างตระหนกกังขาเนื่องจากมีปราการค่ายกลบดบังดังนั้นพวกเขาหมดหนทางมองเห็นสถานการณ์ด้านนอกทว่าพวกเขารู้สึกได้ลางๆว่าวันนี้หอดาวตกเหมือนจะประสบมหันตภัยแน่แล้ว เหนือสนามแห่งหนึ่งบนยอดเขาพวกเซียนยุทธเฟิงรวมตัวกันอยู่ที่นี่สีหน้าเคร่งขรึมมองแหงนท้องฟ้า คนของตำหนักเจดพูดมาแล้วเซียนยุทธเทียนหัวมุ่นคิ้วกล่าว ข้างนอกมีกลิ่นอายแก่งกล้าวมากมายครั้งนี้ดูเหมือนตำหนักเจดพูดตั้งใจจะเชือดไก่คูลิงโดยการฆ่าล้างหอดาวตกจริงๆแล้วเซี่ยวอี้เซียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งครัด เซียนยุทธเฟิงผงกศีรษะเล็กน้อยสีหน้ากลับค่อนข้างสงบนิ่งเขารู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงเพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น เซียนยุทธเฟิงเยื้องย่างออกไปท่ามือพอสลับค่ายกลดาวตกบนฟ้าเริ่มผกผันตามด้วยห้วงอากาศบิดตัวช้าๆสถานการณ์ด้านนอกค่อยๆปรากฏชัดภายใต้สายตาจับจ้องทุกคน ซีด เมื่อฝูงชนแลเห็นภาพภายนอกต่างสูดไอเย็นเฮือกหนึ่งเบาๆเวลานี้เบื้องนอกหอดาวตกถูกปกคลุมด้วยหมอกดำเป็นชั้นหนาและกลางอากาศไม่ไกลจากเบื้องหน้าเงาร่างเกือบร้อยสายยืนเหยียบหมอกดำแววตาคมกริบประหนึ่งส่องทะลุค่ายกลมองดูพวกเซียนยุทธเฟิงที่ซ่อนตัวอยู่ภายใน ผู้เฒ่าใจชิงก็มาด้วยเซี่ยวอี้เซียนมองปราดเดียวก็เห็นใบหน้าที่คุ้นตาที่ยืนอยู่ด้านหน้ากลุ่มคนชุดดำยามนั้นสีหน้าดุร้าวทันใด ยังมีจอมฟ้าขาวดำที่เคยเจอในวันนั้นอีกด้วยนะเซียนยุทธเฟิงส่ายหน้าเบาๆขณะกล่าว ได้ยินคำพูดของพวกเขาเซี่ยวอี้เซียนอดสีหน้าแปรเปลี่ยนไม่ได้มองตามสายตาของเซียนยุทธเฟิงไปและเห็นผู้สูงวัยชุดขาวดำสองคนดังคาดพินิจรูปลักษณ์จากสองคนนี้ปรากฏว่าเป็นจอมฟ้าขาวดำที่เคยเจอตอนอยู่เทือกเขาพูดมรณะ ถึงกับส่งระดับจอมฟ้าออกมาทีเดียวสามคนนับว่าตำหนักเจดพูดให้เกียรติพวกเราจริงๆเซียนยุทธเฟิงผ่อนลมหายใจยืดยาวก่อนกล่าว ประมุขเฟิงตอนนี้ทำอย่างไรดีตำหนักเจดพูดยกทัพมาละลานและดูท่าทางเหมือนจะไม่ใช่แค่มาจับคนผู้อาวุโสคนหนึ่งของหอคอยดาวตกสอบถามด้วยสีหน้าหวั่นหวาด แตกตื่นอันใดตำหนักเจดพูดชั่วช้าสามานพวกมันมีเจตนาจะทำลายหอดาวตกอยู่แล้วไม่เช่นนั้นไหนเลยจะส่งระดับจอมฟ้าออกมาถึงสามคนล่ะเซียนยุทธเฟิงมุ่นคิ้วตวาดดุอีกฝ่ายจากนั้นกวาดตามองศิษย์หอดาวตกนับพันหมื่นโดยรอบกล่าวเสียงขึงขัง ดังนั้นนอกจากสู้ตายไม่มีถนนให้สอที่สองให้เดิน ทุกท่านล้วนเป็นแกนนำของหอดาวตกวันนี้หอดาวตกประสบมหันตภัยที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนพวกท่านมีแผนประการใดสายตาแรงกล้าของเซียนยุทธเฟิงเคลื่อนมาที่กลุ่มผู้อาวุโส ประมุขเฟิงหอดาวตกคือรากแก้วของพวกเราเพื่อมันแล้วพวกเราอุทิศชีวิตจิตใจไม่น้อยไปกว่าใครไม่ว่าผู้ใดใครจะทำลายพวกเราขอสู้ศึกตราบชีพวาย กลุ่มผู้อาวุโสประสานเสียงสีหน้าหนักแน่น ข้าเฟิงเสียนนับว่ามองไม่ผิดเมื่อเป็นเช่นนี้วันนี้พวกเราทุกคนจะร่วมกันต่อต้านข้าศึกข้าอยากจะดูนักเจ้าพวกตำหนักเจดพูดจะพยองไปถึงไหนเซียนยุทธเฟิงประกาศด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดทำให้กำลังขวัญของศิษย์หอดาวตกทั้งมวลเริ่มเริ่มฮึกเหิมคึกขนองสำหรับทุกคนที่อยู่ตรงนี้หอดาวตกก็คือรากฐานของพวกเขาหากแม้แต่รากยังปล่อยให้ผู้อื่นย่ำยีภายหน้ายังจะมีศักดิ์ศรีอันใดบนทวีปมัชฉิม เซียนยุทธเฟิงเราผู้เฒ่าขอเตือนให้เจ้ารีบส่งมอบคนออกมาแต่โดยดีค่ายกลของหอดาวตกไม่มีทางคุ้มครองพวกเจ้าได้หรอก ผู้เฒ่าใจชิงมองดูห้วงอากาศเบื้องล่างด้วยสีหน้าแววเย็นเย็นเฉียบแม้ตรงนั้นเป็นเพียงป่าไม้ผืนหนึ่งแต่เขารู้นั่นเป็นภาพลวงตา สิ้นเสียงตวาดกลับปราศจากการตอบสนองใดๆผู้เฒ่าใจชิงเห็นเช่นนั้นอดแค่นหัวเราะมิได้เบื้อนสายตามาที่ผู้สูงวัยชุดดำขาวสองคนด้านข้างกล่าวว่า ท่านทั้งสองออกโรงทลายค่ายกลพร้อมกันเลยเถอะพวกเราเคลื่อนไหวเอิกกระเริกปานนี้คิดว่ากลุ่มอิทธิพลไม่น้อยต้องส่งสายสอดแนมมาฉะนั้นวันนี้ต้องใช้กลยุทธ์เดือดเลือดสยบหอดาวตกจะได้อาศัยการนี้ทำให้กลุ่มอิทธิพลอื่นๆบนมหาพิภพทราบว่าพวกเราตำหนักเจดพูดมิใช่ใครหน้าไหนก็มีคุณสมบัติมาตอแย พอได้ฟังจอมฟ้าดำขาวพยักหน้าเล็กน้อยกรุบตามองเบื้องล่างแวบหนึ่งจากนั้นยื่นมือออกไปพร้อมกันเล็งใส่ห้วงอากาศด้านล่าง คอยหลังคนทั้งสามคนหุบกำฝ่ามือพลังแห่งห้วงอากาศที่ชวนสะพรึงพันแผ่กระจายฉับไวมือยักษ์ไร้สภาพสามข้างคว้าจับบนห้วงอากาศเวิ้งว้างผืนนั้นตามด้วยประกายรัศมีสว่างวาบม่านแสงไร้สภาพที่ระยิบระยับผืนหนึ่งปรากฏแก่คันลองสายตา ทำลายมัน ผู้เฒ่าใจชิงตวาดก้องพลันกำมือสุดแรงมือยักษ์ไร้สภาพนั้นก็ทุบลงไปบนม่านแสงนั้น เปรี้ยงหนึ่งหมัดซัดลงก่อเกิดวงกระเพื่อมเป็นริ้วๆแผ่ขยายบนม่านแสงพร้อมกับเสียงกระหึ่มปานฟ้าฟาดแพร่ดังนภาอากาศผืนนี้ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามหลังผู้เฒ่าใจชิงมาติดติดลมสะพรึงจองจอมฟ้าขาวดำม้วนตลบกรากเวหากระหน่ำโจมตีบนม่านแสงดุจห่าฝนภายใต้การจู่โจมอันดุเดือดของผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธห้าดาวสามคนม่านแสงผืนนั้นพลันสั่นสะท้านรุนแรง ภายในม่านแสงศิษย์หอดาวตกแลเห็นม่านแสงสั่นไหวไม่หยุดต่างบีบกระชับอาวุธในมือแนบแน่น ค่ายกลใกล้ยันไม่อยู่แล้วเซียนยุทธเฟิงแลเห็นม่านแสงจวนแจกจะแตกสลายสีหน้าเคร่งขรึมเล็กน้อย นอกจากระดับจอมฟ้าสามคนยังมีระดับผู้อาวุโสอีกเจ็ดคนระดับปรมาจารย์ยุทธก็ไม่น้อยเช่นกันเซียนยุทธเฟิงกล่าวเสียงขรึมแววตาประกายวูบไหวระดับผู้อาวุโสเจ็ดคนและผู้แก่งกล้าอื่นๆยังไม่นับว่ายุ่งยากแต่พวกผู้เฒ่าใจชิงสามคนกลับเป็นปัญหาใหญ่ หยุดชะงักนิดนึงพลางกล่าวกัดฟันจอมฟ้าขาวดำข้าจะสกัดเองท่านคนเดียวไหนเลยจะสกัดสองคนได้เซี่ยวอี้เซียนได้ฟังก็มุ่นคิ้วทันใดผู้อาวุโสของหอดาวตกยิ่งสีหน้าแปรเปลี่ยนพากันทักท้วง ไม่ต้องเอาชนะพวกมันแค่นวงเหนียวเอาไว้อย่างไรต้องถ่วงเวลาจนกว่าเย่าเฉินจะออกจากด่านสำเร็จเซียนยุทธเฟิงสูดหายใจลึกก่อนกล่าวได้ยินเช่นนั้นทุกคนต่างเงียบงันเซียนเซียวเหยียนและเย่าเหลาเข้าสู่หอคอยศิลาเกือบครึ่งเดือนยังไม่มีข่าวคราวสักนิดแล้วเวลาเล็กน้อยเท่านี้จะมีประโยชน์อันใด ข้ารับมือผู้เฒ่าใจชิงเองจอมฟ้าดำขาวมอบให้หุ่นมารฟ้าคนหนึ่งที่เหลืออีกคนก็ให้เซียวอี้เซียนกับเซียนยุทธเทียนหัวประสานกำลังต่อกร ขณะทุกคนกำลังอับจนหนทางปรากฏซุ้มเสียงราบเรียบดังขึ้นตามด้วยเงาร่างผอมสูงที่ทำให้พวกเซียวอี้เซียนใจชื้นค่อยๆเผยโฉมกลางอากาศเหนือยอดเขา นั่นมันประมุขน้อยเซียวเหยียนเขาออกจากด่านแล้วทันทีที่เซียวเหยียนปรากฏกายศิษย์หอดาวตกล้วนกระปี้กระเป๋าทันตาหลายปีที่ผ่านมาเซียวเหยียนมีชื่อเสียงบนทวีปมัชฉิมไม่เบาสำหรับพลังฝีมือของเขาศิษย์หอดาวตกทุกคนไม่มีใครไม่รู้และไม่มีใครไม่ทราบการปรากฏตัวของเขาเป็นประหนึ่งยากระตุ้นหัวใจก็มิปานสร้างความฮึกเหิมแก่หอดาวตกอักโข เจ้าออกจากด่านแล้วแล้วเย่าเหลาล่ะ เห็นเซียวเหยียนปรากฏตัวกระทันหันแววริงโลดฉายว้าบนหน้าเซียนยุทธเฟิง เขายังต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อยน่ะเซียวเหยียนเงยหน้าขึ้นเนิบๆแหงนมองม่านแสงที่สั่นคลอนไม่หยุดจากนั้นหันไปทางผู้เฒ่าใจชิงที่ปั้นหน้าดุเหี้ยมด้านนอกม่านแสงนั้นในลูกตาดำจัดพราวแสงอำมหิตเจ้าผู้เฒ่าที่น่าสะอิดสะเอียนจริงๆตามตอแยเขาสามครั้งห้าคราคราวนี้ไม่อาจปล่อยให้หนีรอดอีกเป็นอันขาด จอมฟ้าอีกคนนั่นมอบให้ข้าเถอะให้พวกพี่เซียวอีเซียนไปสกัดผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธคนอื่นๆชิงหลินที่อยู่ด้านข้างหลังชั่งใจเล็กน้อยพลันเอ่ยขึ้นเบาๆ หืม เซียวอีเซียนผงะมู่ผันมองชิงหลินพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มหวานไม่เป็นไรข้ากับท่านผู้เฒ่าเทียนหัวต้านไหว เซียวเหยียนหันมามองชิงหลินเช่นกันฝ่ายหลังหัวเราะร่าจากนั้นพนมสองมือกล่าวว่าประมุขน้อยเซียวเหยียนวางใจเถอะข้าทำได้ เห็นชิงหลินยืนกลางเซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยอึดใจถัดมาจึงพยักหน้าเบาๆวิจารณ์ด้านพลังฝีมือชิงหลินแม้อยู่ที่ระดับเซียนยุทธหนึ่งดาวกลับมีของพิเศษอย่างเนตรงูเขียวสามบุปผาบวกกับกายนางยังแฝงเร้นด้วยจิตวิญญาณของงูสวรรค์บรรพกาลสิ่งดุร้ายน่ากลัวระดับนี้ต่อให้เป็นเซียวเหยียนยังนึกขยาดฉะนั้นที่นางกล่าวมาเช่นนี้ไม่ใช่หาว่าอวดเก่งแน่เซียวเหยียนรับปากชิงหลินโดยง่ายเซียวอีเซียนอดตะลึงไม่ได้ทว่าก็รู้สึกคลายใจนางทราบดีเซียวเหยียนไม่ใช่คนหุนหันไม่มีทางปล่อยให้ชิงหลินไปสู้รบกับระดับจอมฟ้าของตำหนักเจดพูดโดยไม่มีเหตุผลในเมื่อเขาทำเช่นนี้แสดงว่ามีความมั่นใจ เซียวเหยียนตวัดมือคราวหนึ่งหุ่นเชิดสิบเอ็ดตัวโผล่พรวดกลางอากาศเขาเงยหน้าขึ้นกล่าวว่าเปิดค่ายกลเถอะจะแตกแล้วเซียนยุทธเฟิงพยักหน้าท่ามือสลับพันม่านแสงบนฟ้าสั่นกระตุกพักหนึ่งแล้วจางหายไปคอยหลังการคลี่คลายม่านแสงความมืดสลัวปกคลุมพระสุธาอากาศหมอกดำหมอกดำที่อบอวลทั่วฟ้าก็เผยชัดบนเส้นสายตาฝูงชนในระยะประชิด เหนือน่านฟ้าผู้เฒ่าใจชิงแค่นหัวเราะมองดูม่านแสงค่อยๆสลายไปสายตาของเขาทะลุฝ่าห้วงอากาศและเห็นเงาร่างผอมสูงที่หยัดยืนเหนือยอดเขาซุ้มเสียงอำมหิตพกพาไอหนาวเสียดกระดูกแค่ดังขึ้น เซียวเหยียนข้าบอกแล้วพวกเราจะได้เจอกันอีกคราวนี้เราผู้เฒ่าอยากดูนักยังมีใครจะมาช่วยเจ้า ได้ยินเสียงหัวเราะชั่วร้ายของผู้เฒ่าใจชิงเซียวเหยียนสีหน้าไร้ความรู้สึกเขาลอยตัวขึ้นช้าๆบอกดูหมอกดำที่อบอวลคลุ้งทั่วนภาขบวนทัพใหญ่โตปานนี้น่าดึงดูดความสนใจของกลุ่มอิทธิพลอื่นๆไม่น้อยตามการสันนิษฐานของพวกเขาบางทีตอนนี้ด้านนอกของหอดาวตกอาจมีหูตาของกลุ่มอิทธิพลอื่นๆเต็มไปหมดแล้ว ทวีปมัชฉิม ถิ่นซุ่มมังกรซ่อนพยัคฆ์กลุ่มอิทธิพลแกร่งกล้าวคับคั่งและการขับเคี่ยวระหว่างกลุ่มอิทธิพลเหล่านี้ก็ดุเดือดรุนแรงหอดาวตกสามารถกลายเป็นหนึ่งในหอจตุรทิศนับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเป็นต้นมาก็ประสบกับการท้าทายหลายคำรบทว่าวันนี้เป็นครั้งที่ล่อแหลมอันตรายสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัยหากสามารถผ่านพ้นโดยสวัสดิภาพบารมีชื่อเสียงของหอดาวตกจะลือลั่นปัตตภีทิ้งห่างอีกสามหอที่เหลือลิบลับหรือไม่อาจจะรอดพ้นวิกฤตหอดาวตกอาจถูกลบชื่อออกทวีปมัดฉิมชั่วกาล ผู้เฒ่ายังวาจาพร่ำเพรื่อไม่เปลี่ยนลงมือเถอะรีบรบรีบจบเจ้าพ่ายมาหลายสนามแล้วถ้าคราวนี้ยังแพ้อีกจุดจบจะเป็นเช่นไรเจ้าชัดแจ้งกว่าใครทั้งหมดจอมฟ้าดำขาวชำเลืองผู้เฒ่าใจชิงแวบหนึ่งกล่าวเสียงฉืดชา ไม่ต้องให้พวกเจ้ามาเตือนผู้เฒ่าใจชิงหน้าบึ้งตวัดเสียงกล้าวแต่ถึงจะกล่าวเช่นนั้นผู้เฒ่าใจชิงกลับไม่กล้าเพิกเฉยในดวงตาค่อยๆสาดแสงเหี้ยมหาญจ้องเขม็งเซียวเหยียนที่ลอยตัวกลางอากาศแค่นเสียงหัวเราะคำหนึ่งฝ่ามือตวัดวูบ กวาดล้างหอดาวตก ขอรับได้ยินประกาศสิทธิ์ของผู้เฒ่าใจชิงทัพผู้แก่งกล้าตำหนักเจตพูดประสานเสียงรับคำปานยุทธทรงพลังแผ่พุ่งตามด้วยเสียงคลืดคลาดเกลียวกราวเส้นโซ่สีดำสนิทกราดพุ่งใส่อาณาจักรดาวอย่างมืดฟ้ามัวดิน อ้า เสียงตะโกนอันกึกก้องดังกระหึ่มทั่วพระสุธาอากาศผืนนี้ภายในอาณาจักรดาวตกนั้นซึ่งเคยมีความเงียบสงบบัดนี้เอิบอาบด้วยกลิ่นอายฆ่าฟันเซียวเหยียนลอยตัวกลางอากาศสายตาจับนิ่งที่ผู้เฒ่าใจชิงทัพผู้แก่งกล้าตำหนักเจตผู้ที่บุกเข้ามาถึงรัศมีร้อยฟุตรอบตัวเขาต่างแยกย้ายกันปราดเข้าภายในอาณาจักรของดาวนั้นแล้ว เด็กน้อยคราวนี้พวกเราผู้เฒ่าจะจับกลับตำหนักเจตพูดกับมือและถึงตอนนั้นเราผู้เฒ่าจะทำให้เจ้ารู้ซึ้งถึงคำว่าตายทั้งเป็นผู้เฒ่าใจชิงมองดูเซียวเหยียนบนหน้าเปี่ยมแววดุร้ายทารุณเขายกเท้าเหยียบอากาศพุ่งปราดมาหาเซียวเหยียนทันใด ขณะผู้เฒ่าใจชิงเริ่มลงมือจอมฟ้าขาวดำบรรจบสายตากันแวบหนึ่งต่างผงกศีรษะเล็กน้อยแล้วเยื่องย่างกลางอากาศทีละก้าวเข้าสู่อาณาจักรดาวตกคล้อยหลังการย่ำเท้าลงของพวกเขาปราณยุทธอันลึกล้ำโอฬารดุจห้วงมหันนบก็ซัดตลบออกช้าๆทำให้พลังงานบนห้วงพสุธาอากาศผืนนี้ไหวกระเพื่อม ฟิวจังหวะเดียวกับที่จอมฟ้าขาวดำเปิดฉากโจมตีแสงทองสายหนึ่งพุ่งโฉบมาจากนั้นกระโจนใส่หนึ่งในสองคนนั้นทันทีหุ่นเชิดงั้นเหรอหุ่นเชิดที่เทียบเท่าระดับเซียนยุทธสี่ดาวหาได้ยากจริงๆมอบให้ข้าก็แล้วกัน จอมฟ้าดำที่สวมชุดสีดำเหล่มองหุ่นมารฟ้าที่ปราดมาแวบหนึ่งนั้นในตาฉายแววตนกละคนพิศวงอืมดูท่าเรื่องกวาดล้างคงต้องเป็นหน้าที่ของข้าแล้วจอมฟ้าขาวแค่นหัวเราะร่างขยับวูบเหลียวอ้อมหุ่นมารฟ้าไปทว่าฝีเท้าเพิ่งก้าวออกไม่ทันไรเงาร่างเล็กบางสายหนึ่งก็โผล่ขึ้นขวางหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้มกริ่มตาเฒ่าให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าเถอะ แลเห็นดารุณีน้อยสวยชะแล่มปรากฏกายกีดขวางกระทันหันจอมฟ้าขาวผงะงูบแต่แววตายังฉืดชาดุจเดิมปราศจากความหวั่นไหวเพราะรูปลักษณ์และฐานะของนางแม้แต่น้อยเขามางกศีรษะไว้ไหล่คราหนึ่งปานยุทธทรงพลังแผ่พุ่งออกและโหมซัดไปที่ชิงหลินในพริบตา เห็นอีกฝ่ายสำแดงท่าสังหารตั้งแต่ยกแรกชิงหลินเร่งรวบรวมสมาธิส่วนลึกในดวงตาสีเขียวใสจุดดำสามจุดเริ่มขยายใหญ่สุดท้ายกลายเป็นบุปผาสีเขียวที่งามตระหง่าสามดอกหมุนวนเอื่อยเฉยในลูกตาพลังคลื่นอันลี้ลับพิศวงระลอกหนึ่งค่อยๆแผ่กระจาย เนตรงูเขียวสามบุปผางั้นเหรอจอมฟ้าขาวนับเป็นผู้มีความรู้กว้างขวางคนหนึ่งเขาสังเกตเห็นได้ทันทีที่ดวงตาชิงหลินปรากฏความผกผันยามนั้นต้องอุทานตื่นตระหนก เจ้าทายถูกแล้วชิงหลินขี้ยิ้มหวานเยิ้มในลูกตามีมีดวงแสงแปลกประหลาดหมุนวนหักร้างกระแสคุกคามของปานยุทธที่แผ่พุ่งมาทั้งหมด นี่มันเนตรวงแหวนหรือเปล่าเนี่ย นึกไม่ถึงบนโลกนี้ยังมีกลับดวงตาที่พิสดารพันลึกเช่นนี้แต่เสียดายพลังฝีมือของเจ้ายังอ่อนหัดนัก จอมฟ้าขาวหัวเราะเยาะร่างไหววูบเงาซ้อนผุดพรายกลางอากาศร่างกลับโผล่ขึ้นเบื้องหน้าชิงหลินในพริบตาสุ่มพลังงานที่ฝ่ามือจากนั้นตะปบคว้าไปทางชิงหลิน นั่นก็ไม่แน่ชิงหลินแค่นหัวเราะบั้นเอวนุ่มนิ่มราวไร้กระดูกบิดสายเบาๆร่างก็เกล็ดลอดรัศมีฝ่ามือของจอมฟ้าขาวแล้วถอยปราดฉับไว ฮึ เห็นชิงหลินลอดฝีมือไปได้จอมฟ้าขาวสายตาเหยียบเย็นแล้วพุ่งออกเสียงดังฟิวขณะจอมฟ้าขาวเริ่มปะทะกับชิงหลินเซียวเหยียนกับผู้เฒ่าใจชิงก็ประหนึ่งอุกกาบาตพุ่งชนคลื่นกระแทกจากปราณยุทธสุดสะพรึงม้วนตลบจากฟากฟ้าสะเทือนยอดเขาโดยรอบจนหินยักษ์ร่วงกราวชั่วขณะนี้เซียวเหยียนและผู้เฒ่าใจชิงเข้าสู่สภาวะโลมลันเต็มพิกัดเซียวเหยียนที่กลืนกินเม็ดเมือกไขกระดูกเทพยุทธได้เข้าสู่เซียนยุทธสองดาวอย่างเป็นทางการบวกกับคลื่นอัคคีฟ้าสามจำแลงถึงชั้นที่สามเขาถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติพลังฝีมือที่ประจันหน้ากับระดับเซียนยุทธสามดาวโดยตรงไม่เหมือนกับการก่อนที่ต้องคอยระวังท่าโจมตีของฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลา สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ของเซียวเหยียนผู้ที่รู้ซึ้งมากที่สุดไม่มีใครเกินนอกจากผู้เฒ่าใจชิงที่เคยเป็นคู่ต่อสู้มาก่อนยิ่งประมือกับเซียวเหยียนก็ยิ่งตระหนกตกใจคิดถึงครั้งแรกที่เจอเซียวเหยียนฝ่ายหลังยังต้านรับไม่ได้แม้แต่หนึ่งท่าฝ่ามือด้วยซ้ำทว่าเวลาสั้นๆแค่ปีเศษมดแมลงในสายตาเขาถึงกับเพียบพร้อมด้วยพละกำลังที่ปะทะซึ่งหน้ากับเขาแล้ว นี่เพิ่งแยกกันไม่นานพลังฝีมือเจ้าเด็กนี่กลับสูงขึ้นอักโขถ้าปล่อยทิ้งไว้คราวหน้าเจอกันเกรงว่าแม้แต่ข้าก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันแล้วรู้สึกถึงพัฒนาอาการอันว่องไวของเซียวเหยียนผู้เฒ่าใจชิงทั้งตกใจทั้งโมโหความรู้สึกที่ต้องมองดูตนเองถูกผู้อื่นล้ำหน้าช่างอึดอัดขัดใจสิ้นดีโดยเฉพาะคนผู้นั้นยังเป็นคู่ต่อสู้ของตนยิ่งทำให้กินนอนไม่เป็นสุขและเซียวเหยียนในเวลานี้ก็ทำให้ผู้เฒ่าใจชิงนั้นถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วอย่างเห็นได้ชัด จิตสังหารพุ่งพล่านกลางใจผู้เฒ่าใจชิงลมฝ่ามือยิ่งทวีความดุดันปราณยุทธในกายไหลสู้ดุจน้ำป่าสุดท้ายพุ่งทะลักผ่านเส้นลมปราณออกมาทุกจุดที่ลมฝ่ามือเคลื่อนผ่านห้วงอากาศวินาศสันตโลรอยแตกสีดำเป็นริ้วๆแผ่กระจายสภาวะโจมตีของผู้เฒ่าใจชิงทวีความดุเดือดเฉียบพลันสะกิดความสนใจของเซียวเหยียนเช่นกันบนหน้าเขาผุดรอยยิ้มเย็นแม้ว่าหลังจากสำแดงอัคคีฟ้าสามจำแลงพลังฝีมือของเขาอย่างมากก็บรรลุถึงระดับเซียนยุทธสี่ดาวแต่เขาก็ยังมีแรงหนุนของไฟวิเศษนี่ทำเขาให้ไม่ต้องเกรงกลัวผู้เฒ่าใจชิงอีกต่อไป พัวพัวพัว กลางนภาอากาศเงาล่างสองสายวูบวาบดังผีสางแต่ละครั้งกระทบกระทั่งก่อเกิดเสียงกึกก้องกัปนาทวายุพลังงานเกี้ยวกราดโหมซัดออกมาไม่หยุดยั้งเสียงฟ้าร้องคำรามดังกระหึ่มการลบพุ่งที่ดุเดือดรุนแรงปาชนีทำเอาผู้ชมอึ้งงันตีบตับจุก ตีบตันวาจาในอาณาจักรดาวยามนี้ทุกๆที่ระเบงเซ็งแซ่ไปด้วยเสียงฆ่าฟันหมอกดำตลบฟุ้งติดหอดาวตกจำนวนมากโอบล้อมเข้าด้วยกันต่อยตีตัวต่อตัวพวกเขาอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้แก่งกล้าของตำหนักเจตพูดแต่เมื่อพวกเขารวมพลกันเป็นหมู่คณะต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าอย่างผู้เฒ่าใจชิงก็หมดหนทางประสบชัยในเวลาอันสั้น ส่วนเซียนยุทธเฟิงและพวกเซี่ยวอี้เซียนก็เข้าสู่สนามรบกันทั่วหน้ากำลังของคนตำหนักเจตพูดที่ยกมาครานี้ล้วนแต่มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์ฉะนั้นพวกเซียนยุทธเฟิงต่างๆที่ก็ต้องทุ่มเทพละกำลังเต็มอัตรา กลางนภาอากาศไกลลิบเบื้องนอกอาณาจักรดาวก็ยังยืนหยัดด้วยเงาคนกลุ่มใหญ่คนเหล่านี้ก็คือสายสอดแนมของกลุ่มอิทธิพลของผู้แก่งกล้าบนทวีปมัชฉิมที่เร่งรุดมาหลังได้ยินข่าวตำหนักเจตพูดเป็นองค์กรยักษ์ใหญ่ที่ทรงอำนาจบนทวีปมัชฉิมมาอย่างช้านานความเคลื่อนไหวของพวกเขาย่อมดึงดูดสายตาสุดคณานับเป็นธรรมดานับประสาอันใดกลับครานี้ที่เคลื่อนทัพมาอย่างเออกระเรอคึกโคม คราวนี้หอดาวตกต้องประสบหายนะแน่แล้วผู้สูงวัยคนหนึ่งที่เคยสมาคบค้าสมาคมกับหอดาวตกอยู่บ้างกล่าวเสียงสะท้อนใจ <laughs> ถ้าหอดาวตกถูกทำลายหอจตุรทิศนั่นจะมีที่ว่างหนึ่งตำแหน่งพวกเราหอเมคาเคลื่อนอาจฉวยโอกาสนี้ อาศัยขุมกำลังของหอเมคาเคลื่อนของพวกเจ้าหากกลายเป็นหนึ่งในสี่หอเกรงว่าวันรุ่งขึ้นก็ถูกล้างสำนักแล้วเจ้าว่าอะไรนะหาที่ตาย นึกว่ากลัวงั้นเหรอบริเวณนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายไม่ใช่น้อยคู่แข่งกล้าหรือกลุ่มอิทธิพลที่เคยมีเหตุผิดพ้องหมองใจยามนี้มาพบปะเจอเจอนอกจากปะทะคารมยังลงไม้ลงมือต่อยตีแต่สายตาของฝูงชนส่วนใหญ่ล้วนจับนิ่งอยู่ที่หอดาวตกการทะเลาะวิวาทของพวกเขาย่อมไม่มีใครเหลียวแล ทว่าทะเลาะส่วนทะเลาะคนส่วนใหญ่ล้วนไว้อาลัยแด่หอดาวตกผู้แก่งกล้าที่เคยคบหาเซียนยุทธเฟิงและเย่าเหลาในอดีตหลังว้าวุ่นในพักหนึ่งก็พากันทอดถอนสะท้อนใจด้วยขุมกำลังของหอดาวตกในเวลานี้ไม่มีปัญญาไปต่อต้านตำหนักเจตพูดเด็ดขาดต่อให้พวกเขายื่นมือช่วยก็ยากจะประสบผลใดๆตรงกันข้ามกลับเป็นลากตัวเองเข้าลงบ่อโคลน เฮ้ย จังหวะที่ทุกคนสะทกสะท้อนใจกับการลาวสานของหอดาวตกกลางหอศิลาตรงภูเขาด้านหลังผู้สูงวัยที่นอนหลับตาบนแท่นศิลาพลันกระดิกนิ้วเบาๆและพริบตาที่นิ้วมือกระดิกห้วงอากาศในหอคอยศิลาปะทุเสียงแตกดังโพรกลายเป็นสะเก็ดห้วงอากาศร่วงพลูลงมาตามด้วยป่นปี้เป็นผุยผง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สองนะครับแหม มีกระดิกนิ้วนิดๆแล้วเย่าเย่าเหลาเราใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
看这世界疯癫，到突破入世之魔，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，已过满眼，无争无言无边。